สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักผมครับ ผมชื่อว่าหวัง Yao ครับ หวังคือนามสกุล ส่วน Yao คือชื่อของผมครับ ผมเป็นคนจีนโดยกำเนิด บ้านเกิดของผมอยู่อำเภอเว่ยซิ่ง เมืองเจาทง มณฑลหยุนหนานครับ ในปี พ.ศ. 2559 ผมได้มาเรียนปริญญาโทที่กรุงเทพ ตอนที่เรียนหนังสือผมตั้งใจเรียนมากเลยครับ นอกจากการตั้งใจเรียนหนังสือ ผมก็มีงานอดิเรกที่ชื่นชอบนะครับ นั่นก็คือการเต้น ปี พ.ศ. 2561 ผมได้ไปรายการ Thailand Got Talent ซึ่งวันนั้นผมได้สี่ผ่านเลยครับ หลังจากที่เรียนจบ ผมก็ได้ไปสมัครเป็นครูสอนภาษาจีนที่โรงเรียนรัฐบาลแห่งหนึ่ง แล้วก็โรงเรียนนานาชาติอีกแห่งหนึ่งด้วยนะครับ ผมเป็นครูสอนภาษาจีนมา 2 ปีแล้ว ในตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผมเป็นครูสอนภาษาจีน ผมก็ได้ทำสื่อการสอนจากการตัดต่อวิดีโอที่มีความสนุกสนานให้นักเรียนดู ในบางครั้งผมก็ได้นำการเต้นซึ่งเป็นสิ่งที่ผมรักมาประกอบควบคู่กับการเรียนภาษาจีน เพื่อให้นักเรียนเกิดความสนใจ สนุกสนาน และไม่เบื่อกับการเรียนภาษาจีน นี่ก็คือผม หวัง老师 ผมหวังว่าเราจะมีโอกาสได้เรียนภาษาจีนด้วยกันนะครับ